ส่วนข่าวนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มน้อยมากความสามารถนุนิวชวรินทร์ด้วยนะคะ ที่เรียนจบปริญญาตรีคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งพ่วงมาด้วย แถมแฟนคลับเปย์สุดๆค่ะ มอบของขวัญชิ้นโตมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มน้อยมากความสามารถนุนิวชวรินทร์นะคะ หลังทุ่มเทจนเรียนจบปริญญาตรีพร้อมพ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาภาษาจีนม.เกษตรศาสตร์ค่ะทำเอาคุณพ่อคุณแม่ต่างภูมิใจไม่หยุด รวมถึงเหล่าแฟนคลับทั้งชาวไทยและแฟนอินเตอร์นะคะ ต่างมารอให้กำลังใจเพื่อยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ พร้อมเป็นสายเปย์สุดๆจัดซุ้มเงินเป็นของขวัญให้รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทค่ะรับว่าดีใจมากๆ สมกับที่ยอมเหนื่อยเรียนและทำงานไปด้วย ส่วนปริญญาโทขอเบรกไว้ก่อนค่ะ
เรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นอีกก้าวหนึ่งละกันครับ เพราะว่าการเรียนจบมหาวิทยาลัยก็เป็นก้าวที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆเลยครับ ในวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วในวันนี้จะได้เป็นบัณฑิตเต็มตัวแล้วครับ ที่ผ่านมายังเป็นแค่แบบว่าที่บัณฑิตตัวน้อยครับ เป็นช่วงที่เรียนหนักที่สุดแล้วในการเรียน 4 ปีครับ แล้วเราก็ ต้องทำควบคู่กับงานมาด้วยครับ ก็หนักมากๆเลย
อ่า ตอนนั้นนี่นิวท้อไหมคะมีท้อไหม
มีท้อครับท้อมากๆเลย ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้ยังไงครับ
แล้ว
ตอนนั้นทำไมไม่คิดตัดสินใจที่จะ drop ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมใจสู้
ดรอปไว้ก่อน
อยากจบพร้อมเพื่อนนะครับ กำลังใจแหละครับ ก็ คิดว่า หลายๆอย่างแหละครับ ไม่ได้มีแค่ตัวผมหรอก ก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าคุณแม่ก็เป็นแบบพยายามเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เห็นว่าผมก็ทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็น่าจะเหนื่อยมากๆ แล้วก็มีแฟนๆด้วยครับแฟนๆก็ให้กำลังใจด้วย แล้วผมก็ เป็นตัวผมเองด้วยแหละที่อยากจะฮึบ ฮึบขึ้นมาแบบในช่วงที่เราท้อมากๆ ช่วงสอบ โอ้โห เนรมิตลาน โล่งๆให้เป็นแบบเหมือน เป็นลานนุนิวเลยครับวันนี้ เป็นลานเพื่อเป็น graduation for นุนิวในวันนี้เลยครับแบบ ดีใจครับที่พวกเขามาหากันเยอะมากๆเลย อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างมากๆเลยครับ รวมถึงวันนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลยที่คอย support คอยเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ คอยยินดีกับผมในทุกๆงานหรือว่าเทศกาลเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันรับปริญญาที่คิดว่าอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตของผมด้วยครับวันนี้ทุกคนก็ ยินดีกันแบบยิ่งใหญ่มากๆเลย